การเวลาที่ท่านจะสดับหรือว่าการศึกษาในพระกรรมฐานทั่วๆไป มาถึงแล้ว นี่สำหรับการศึกษาพระกรรมฐานนี้ผมก็จะสอนไปตามลำดับ แต่ถ้าว่าการปฏิบัติของท่าน ก็ขอให้ปฏิบัติ ในพระกรรมฐานที่ท่านมีความพอใจ การศึกษาทั่วๆไปเป็นความรู้พิเศษอันนี้ก็มีความจำเป็น เพื่อว่าในการข้างหน้า ท่านจะได้ไม่สอนให้ชาวบ้านเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการศึกษาพระกรรมฐานไม่ครบถ้วน เรามีความรู้แค่ไหนก็มีความเข้าใจว่าพระกรรมฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้แค่นั้น ถ้าหากว่าบังเอิญไปพบใครเขาซึ่งปฏิบัติไม่ตรงกับอารมณ์ที่เราทำ เราก็จะไปว่าเขาทำผิดหรือว่าทำไม่ถูก และดีไม่ดีก็อย่าหาว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกตามพระพุทธพจน์บทพระบาลี หรือว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การพูดอย่างนั้นเป็นการทำลายความดีของคนอื่น ตนเองเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดเพราะรู้ไม่ครบ ถ้าบุคคลคนนั้นเป็นคนใจอ่อนเป็นพวกศรัทธาจริต ก็จะมีความคิดว่าเขาเองปฏิบัติผิด แล้วกลับไปปฏิบัติใหม่คราวนี้ใจเขาจะยุ่งจะไม่มีอารมณ์ทรงตัว นี่เลยผลความดีที่พึงได้มันก็ไม่ได้เราเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ทำให้เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิด้วย และการมิจฉาทิฏฐินี้ก็จะขยายตัวออกไป หนักเข้าในเข้าคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรก็จะไม่เป็นประโยชน์ กลายเป็นโทษสำหรับประชาชน เป็นนั้นว่ามีโทษอย่างร้ายกาจฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงศึกษาไว้ในกรรมฐาน40ให้ครบถ้วน และก็ในมหาสติปัฏฐานสูตร นอกจากนั้นจงใช้ปัญญาพิจารณา เพราะว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีอะไรแตกต่างกัน นอกจากสำนวนเท่านั้นสำหรับวันนี้ ก็จะขอพูดถึงด้านกสิณต่อไป เรื่องฤทธิ์เรื่องเดชของกสิณนี่ผมจะเก็บไว้สรุปทีหลัง ว่าความจริงการปฏิบัติกสิณนี่ไม่มีอะไรยาก เป็นของธรรมดาธรรมดาแล้วก็เป็นกรรมฐานที่ใช้อารมณ์ง่ายที่สุด ผมถือว่าเป็นกรรมฐานที่ปฏิบัติง่ายที่สุด ไม่ใช่ว่าผมจะยกตนข่มท่านถือว่าเป็นผู้วิเศษไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าในกสิณนี้อาศัยรูปเป็นสำคัญ จึงจัดว่าเป็นกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานหยาบจับง่ายสังเกตง่าย เมื่อวานนี้ผมพูดถึงปฐวีกสิณเข้ามาถึงฌานสี่ วันนี้ก็จะขอพูดถึงอาโปกสิณเตโชกสิณวายโยกสิณควบไป เพราะว่ากสิณสี่ประการนี้เป็นกรรมกสิณกลาง หมายความเป็นกรรมฐานกลางคนที่จะมีจริตอะไรก็ตามสามารถปฏิบัติได้ กับอีกสองกสิณนั่นก็คืออากาศกสิณอาโลกสิณ กสิณอีกสองอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นกรรมฐานกลาง คือว่าปฏิบัติได้แก่คนทุกจริต ไม่ว่าจริตอะไรทั้งหมดจะเป็นราคะจริตโทสะจริตโมหะจริต วิตกจริตสัทธาจริตพุทธจริตปฏิบัติได้เหมือนกัน สำหรับกสิณอีกสี่คือโลหิตกสิณ วิตกกสิณ นีลกสิณโอทานกสิณ อันนี้เป็นกสิณเฉพาะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเฉพาะบุคคลที่มีโทสะจริต เป็นการแก้โทสะจริตอันนี้ขอท่านหลายจำไว้ด้วย สำหรับอนุสติที่ผ่านมานั่นก็ ผมไม่ได้บอกไว้แต่ว่าตำราอื่นมีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องบอก สำหรับอาโปกสิณ ก็ใช้น้ำเป็นพื้นฐาน การดูน้ำ ตามแบบของท่านให้มีขอบเขตต้องขันลูกเท่านั้นใหญ่เท่านี้ แต่เวลาผมทำผมเองผมไม่มี ขันลูกเล็กขันลูกใหญ่ผมไม่เข้าใจดีไม่ดีก็นั่งดูน้ำในบ่อนั่งดูน้ำในแม่น้ำก็ไม่ติดตาติดใจมันก็หมดเรื่อง เมื่อใจจับน้ำให้มันเป็นน้ำ เอาขันน้ำเข้ามาตั้งไว้ข้างหน้าลืมตาดูน้ำ จำสภาวะน้ำให้ได้ แล้วก็หลับตานึกถึงน้ำ สภาพของน้ำนี่นึกไปมันก็ปฏิบัติตามแบบก่อนนั่นแหละ ก็ลืมตามั่งหลับตามั่งว่ากันไปอันดับแรกจิตจะจับน้ำเห็นสภาพน้ำมีความรู้สึกสภาพน้ำเหมือนน้ำเดิม น้ำสีอะไรขุ่นและใสจะมีเป็นสภาพแบบนั้น เมื่อจับไปจับไปจิตมีสมาธิมากขึ้น จะเห็นเป็นน้ำใส ใสขึ้นทุกทีทุกทีทุกที จนกระทั่งใสที่สุด นี่ว่าอารมณ์ใสสะอาดที่สุด อย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิ แล้วก็ทำเช่นเดียวกันบังคับเป็นน้ำใหญ่มั่งเล็กมั่งสูงมั่งต่ำมั่งเหมือนปฐวีกสิณ จนกระทั่งน้ำนั้นกลายเป็นแก้วประกายพลึกนึกเห็นน้ำแพรว ความจริงนี่อย่างนี้มันก็ดี เล่นง่ายๆท่านอยากจะเล่นอะไรก็เล่นทำสักอย่าง หรือไม่อย่างนั้นก็เล่นดะซะก็ยังได้ ไม่นั่งเห็นภาพพระก็จับภาพพระนึกอยู่ในใจนึกเห็นภาพพระ เห็นหลับตาเห็นหลับตาไม่เห็นยากก็ลืมตาลืมตาจ้องมันสบายสบาย ว่าพระเขาทำได้ยังไงลักษณะเป็นยังไง นี่เดี๋ยวผมจะพาท่านเป๋ไปแต่ผมนั้นมาเล่นดาบแบบนี้แหละอะไรก็ตาม เห็นเขาแล้วจับให้มันติดใจอยู่เสมอมันเป็นการคล่องตัว ทีนี้เรามาจับเฉพาะจุดเฉพาะน้ำมันก็เป็นของไม่ยาก น้ำใสพอน้ำใสพอเริ่มเป็นประกายแพรวๆตอนเป็นประกายนี้จงเข้าใจเหมือนปฐวีกสิณว่าเริ่มเป็นฌาน แล้วต่อไปก็จับระดับอาการของปฐวีกสิณที่บอกมาแล้วมันก็เป็นฌานสี่อันนี้ผมจะมาอธิบายซ้ำมันเด็ดมันยุ่งยากไป เพราะว่ากสิณนี่ถ้าทำได้อย่างใดอย่างหนึ่งทำให้คล่อง เมื่อได้แล้วนะอย่าประมาท ได้อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างได้ปฐวีกสิณให้มันได้เสียจริงๆคือตั้งเวลาหัดตั้งเวลาหัดทรงเวลาแต่ทำเวลานี้จะเลิกเวลานั้น เราหลับเวลานี้เราจะตื่นเวลานั้นเอาจิตจับเข้าไว้มันจะตื่นตามเวลา ทำมันให้คล่อง เหนื่อยๆมาจับภาพกสิณพับให้มันอยู่ทันที กสิณกองใดกองหนึ่งก็ตามถ้ายังไม่คล่องอย่าทำกองที่สองต่อไป คำว่าคล่องนี่ต้องนึกปั๊บจับภาพได้ทันจับภาพได้ทันที โดยไม่เสียเวลาแม้แต่หนึ่งวินาที หากว่าท่านทำได้อย่างนี้แล้วก็ คำว่าสุขวิปัสสโกที่ผมบอกไว้ไม่มีความหมาย ไม่มีความหมายเพราะอะไร เพราะว่าท่านจะขยับไปอีกนิดเดียว สมมติว่าท่านได้กสิณกองใดกองหนึ่งโดยเฉพาะ ท่านก็จับขยับไปจับอรูปฌานเลย พอได้อรูปฌานแล้ว จิตน้อมลงมาหาวิปัสสนาญาณ คนที่ได้สมาบัติไปก็ได้รูปฌานสี่แล้ว มาจับวิปัสสนาญาณนี้ ถ้าใครเป็นอรหันต์เกิน7 เดือนฝึกไปในด้านวิปัสสนาญาณผมว่าแย่เต็มที แย่มาก ไม่ถึงแล้วครับ ถึงแล้วไม่ถึงสุดแล้วแต่ใจของเรานะบางทีก็ไปติดอยู่ในฌานท่านไม่ไปไหน ถ้าเอาจริงๆแล้วก็อารมณ์ของ สมาบัติที่อรูปฌานนั่นมันคล้ายคลึงกับอารมณ์พระอรหันต์มาก นี่ผมขอพูดเรื่องอโปกสิณสำหรับอโปกสิณนี่ ก็ทำอย่างปฐวีกสิณ เอาน้ำมาตั้งหลับตาลืมตาดูไปตามแบบของปฐวีกสิณ จนกระทั่งมีประกายทำได้มีสภาพเหมือนกัน ก็เรียกว่าได้ฌานสี่ ได้ฌานสี่ก็หัดเข้าฌานออกฌานให้มันคล่อง ถ้าได้ปฐวีกสิณคล่องแล้วกสิณอีก9ข้อผมว่า ทำอย่างละไม่เกิน3 วันก็ได้หมดมีสภาพเหมือนกัน สำหรับเตโชกสิณ เตโชกสิณนี้ถ้าให้ดูไฟ ตามแบบให้จับเฉพาะจุดดวงไฟเท่านั้นอย่างเราดูเทียนนี่ อย่าไปดูตัวเทียนจับเฉพาะแสงไฟ แต่ถ้าว่าเรื่องของการปฏิบัติจริงๆมันก็ไม่แปลก เพื่อจับแสงไฟจงอย่าดูเปลวที่หายไปจับเฉพาะจุดไฟว่าสีมันเป็นอะไร เวลาสำหรับ อาโปกสิณ ให้ภาวนาว่าอาโปกสิณนังจะลืมซะแล้ว สำหรับเตโชกสิณนี่ภาวนาว่าเตโชกสินัง จับภาพแสงไฟไฟนั่นต่อไปจะกลายแสงเป็นสีอ่อนลง แล้วก็มาเหลืองน้อยๆและในที่สุดก็จะเป็นการขาวขาวแล้วก็เป็นประกายเหมือนกัน สภาพที่ปฏิบัติก็เช่นเดียวกับปฐวีกสิณ ทีนี้สำหรับมาวายโยกสิณนี่ยุ่งหน่อย วายโยกสิณการดูลมนี่จะดูที่ไหน ท่านให้ดูความไหวของใบไม้หรือว่ากิ่งไม้ ที่ลมพัดมา จับภาพนั้นให้ติดใจ เห็นอาการไหวแบบไหนจับภาพนั้นไว้แล้วก็ทำใจให้นึกถึงภาพอาการไหวของกิ่งไม้และใบไม้ไว้เสมอ <coughs> ที่ถูกลมพัด จนกระทั่งอาการอย่างนั้นทรงตัว <coughs> เมื่ออาการอย่างนั้นทรงตัวไอ้ใบไม้ก็ดีหรือว่ากิ่งไม้ก็ดีที่มันไหวไปไหวมา มันอาจจะเป็นสีอะไรก็ได้ แต่ว่าทำไปทำไปมันก็กลายเป็นสีขาว แล้วกลายเป็นสีประกายพรึกตามเดิมนี่ก็มีสภาพเหมือนกัน จนกระทั่งเข้าถึงฌานสี่ตามที่บอกมาในบางทีท่านจะสงสัย ว่าไอ้ดูลมนี่เขาดูกันยังไงวายโยกสิณนี่เขาภาวนาว่าวายโยกสินัง นี่สำหรับโลหิตกสิณไอ้โลหิตะนี่ไม่ใช่ดูเลือด โลหิตะนี่เขาแปลว่าสีแดง สีแดงนี่เราจะเอาสี น้ำมันหรือว่าสีน้ำหรือผ้าเป็นสีแดงก็ได้ไว้สำหรับดู เวลาภาวนาก็ภาวนาว่าโลหิตกสินัง ภาวนาช้าๆสบายๆทำให้จิตเป็นสุข เมื่ออารมณ์เป็นสมาธิสีแดงมันกลายเป็นสีเหลือง สีเหลืองอ่อนลงไปอ่อนลงไปก็กลายเป็นสีขาว ตอนนี้ก็เป็นอุปจาระ ถ้าเป็นสีประกายพฤกษ์ก็เป็นฌาน ผมจะขอพูดตัดไปเลยมันเสียเวลาเปล่าๆถ้าจะมานั่งอธิบายมันก็ซ้ำๆซากๆกับปฐวีกสิณ สำหรับปิฎกกสิณ ปิฎกกสิณนี่เป็นกสิณสีเหลือง จับสภาพสีเหลืองเหมือนกัน เวลาภาวนาภาวนาว่าปิฎกกสิณัง นะ เวลาภาวนาภาวนาว่าปิฎกกสิณัง นั่นแปลว่ากสิณสีเหลืองหรือว่านิมิตสีเหลืองนั่นเอง สภาพสีเหลืองเป็นอุปจารสมาธิต้นมันก็เหลือง ก็ใหม่ๆมันคงไม่ค่อยเหลือง แต่ว่าท่านได้กสิณอย่างปฐวีกสิณท่านได้มาก่อนแล้วจับแป๊บเดียวได้เลย แต่ต่อไปก็เป็นสีขาวเป็นอุปจารสมาธิปลาย ในที่สุดก็เป็นประกายพลึกเหมือนกัน สำหรับนีลกสิณเป็นกสิณสีเขียว กสิณสีเขียวนี่ก็เวลาภาวนาภาวนาว่านีลกสิณัง ผมไม่อธิบายดีกว่าว่าทำไปเหมือนกันแหละ สำหรับโอทาตกสิณเป็นกสิณสีขาว อันนี้ขาวอยู่แล้วจับภาพขาวให้ขาวไม่ขาวกว่าเดิม ให้ขาวมีสภาพคล้ายกับสีขาวเคลือบแก้ว อันนี้เป็นอุปจารสมาธิ ขั้นอันดับสุด ถ้าเป็นประกายออกมาก็ชื่อว่าเป็น อัปปนามสมาธิเป็นฌาน สำหรับอากาศกสิณ อากาศกสิณนี่เรามองหาช่องว่างคือความเบื้องว่างของอากาศ จิตจับสภาพของอากาศให้ทรงตัว คือว่าจับจุดใดจุดหนึ่ง ให้มันเห็นมีความรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรทั้งหมด คือหาอะไรไม่ได้ ในเมื่อหาอะไรไม่ได้แล้วก็ถือเป็นอากาศกสิณเวลาภาวนาว่าอากากสินัง ให้หลับตานำลงไปพับ นึกเห็นกระโถนวางข้างหน้า จิตตั้งว่ากระโถนนี้ต่อไปมันก็มีการสลายตัวไม่มีอะไรทรงอยู่มันก็มีสภาพว่าง เลยภาพกระโถนหายไป ไม่ได้อารมณ์ว่างอากาศกสิณนี่จับอารมณ์ว่างอย่างเดียวคำว่าอาการว่างอย่างเดียวไม่มีภาพปรากฏ และสภาพไอ้คำว่าไม่มีสภาพปรากฏนี่ถ้าคุณจะถามว่าถ้าอุปจารสมาธิมันเกิดขึ้นยังไง ก็หมายความว่าถ้าเราเวลาที่เราจับอากาศนี่อากาศแท้ๆมันหายาก ที่ตาเราผ่าน มองไปบนฟ้า ให้ตามก็ไปจับเมฆ มองไปข้างหน้าก็ไปชนนั่นชนนี่แต่ว่าจิตเราไม่คิด ไม่ติดในภาพนั้นจิตถือว่าเป็นอารมณ์ว่าง จิตมีความรู้สึกข้างหน้านี่ไม่มีอะไรเหลือ ข้างหลังไม่มีอะไรมันว่างเฉยๆถ้าคุณจะถามว่ามันจะเป็นไปได้หรือถ้าคุณก็ต้องตอบว่าถ้าหากว่าคุณทำเป็นฌาน มันก็เป็นของไม่ยาก และสำหรับอากาศกสิณนี่มีสภาพว่างเห็นว่างตลอดไอ้ความว่างนี่แหละมันเป็นอุปจารสมาธิ ต่อไปความว่างที่เราจับเป็นจุดข้างหน้านั้นมันจะกลายเป็นสีขาวขึ้นมา คือมันโล่งไม่มีภาพอย่างอื่นติดแต่กลายเป็นสีขาวก็เข้ามาเป็นสีขาวทึบ จะนึกหลับตานึกถึงด้านไหนของอากาศก็ตามด้านหน้าด้านหลังด้านข้างซ้ายขวาก็ตาม ความรู้สึกจะเป็นอย่างนั้นอยู่เสมอ จนกระทั่งหลับตานึกพับหรือลืมตาอยู่ก็ตามนึกเอาจิตเห็น สภาพของอากาศแพรวราวเป็นประกาย ตอนนี้ก็จับอารมณ์ตามปฐวีกสิณ ว่าปฐวีกสิณอารมณ์อย่างใดเขาเรียกกันว่าปฐมฌาน อารมณ์อย่างใดเขาเรียกว่าฌานสี่ ตอนนี้มาอาโลกสิณ โอทาตกสิณขอโทษนะ ขอโทษเป็นอาโลกสิณเป็นศีลข้อที่10ผมไม่ได้เขียนไว้นะ อาโลกสิณเรามองแสงสว่างเป็นสำคัญ คำว่าแสงสว่างนี่เราไม่ต้องการดวงจันทร์เราไม่ต้องการดวงอาทิตย์เราไม่ต้องการแสงไฟ ต้องการแต่แสงสว่างอย่างเดียววิธีปฏิบัติ สมัยก่อนท่านจุดไฟไว้ในที่ลับ เอาถังครอบไว้ ถังก้นทะลุ ตัวไฟไม่เห็นเห็นแต่แสงสว่างจับแสงสว่างอย่างเดียว ในกระแสสว่างนั้นติดตาติดใจอยู่เสมอจนสุดกระทั่งที่สุดแสงสว่างกลายเป็นสีขาว ขาวขึ้นมาขาวขึ้นมาขาวมาทึบเต็มที่ เราจะยักย้ายไปที่ไหนก็ได้อย่างนี้ เป็นอุปจารสมาธิ แล้วก็เป็นประกายเต็มที่เป็นอัปปนามสมาธิ หมายถึงว่าฌานที่สี่นี่ผมขอพูดย่อๆเพราะว่าถ้าทำได้อย่างเดียวก็ทำได้หมด ตอนนี้เวลาเหลืออีกประมาณไม่ถึง10 นาที ผมก็จะขอพูดถึงอานุภาพของกสิณ แต่ความจริงเรื่องการแนะนำเรื่องกสิณนี่ เฉพาะด้านสุขาวิปัสสโกนี่เขาไม่พูดกันมาก เพียงจับได้อุปจารสมาธิแล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณควบเลยก็ได้ หรือว่าจะทำให้ถึงฌานสี่แต่ส่วนสุขาวิปัสสโกนี่ เขาไม่เอาฌาน เอาแค่อุปจารสมาธิหรืออุปจารฌานพอแล้ว แล้วควบกันไปกับวิปัสสนาญาณก็เป็นอรหันต์ อันนี้ผมจะยังไม่พูด ขอพูดเพื่อการศึกษาแต่ความจริงเรื่องกสิณนี่เรามีการสอนกันอยู่แล้ว แต่ว่าในลำดับหมดปีนี้ก็จะขอพูดเป็นหมดไปเลย สำหรับปฐวีกสิณนี่มีอานุภาพทำของที่อ่อนให้แข็ง ตามที่พูดมาแล้วบอกถ้าเราจะเดินไปบนน้ำ อย่าคิดว่าที่นี้จงแข็งน้ำมันก็จะแข็ง จะเดินไปบนอากาศนี่เดินไม่ใช่เหาะนะ อธิษฐานว่าขออากาศที่เราเหยียบไปนี่จงแข็งมันก็แข็ง หรืออะไรก็ตามถ้ามันอ่อนเกินไปเราให้แข็งตามที่เราต้องการมันก็เป็นไปได้ สำหรับอาโปกสิณ ถ้าไม่มีน้ำจะกินที่ไหนอธิษฐานให้มันเกิดน้ำขึ้นมามันก็เกิด หรือว่าฝนไม่ตกอธิษฐานให้ฝนตกฝนก็ตก ถ้าทำได้แล้วอย่าซนนะ อย่าซนอย่าไปเล่นเข้าพระพุทธเจ้าท่านห้ามแสดงปาฏิหาริย์ สำหรับเตโชกสิณนั่น เตโชกสิณนี่เตโชกสิณ ทำที่มืดให้สว่าง ก็ได้ หรือว่าถ้าเราจะใช้กำลังไฟของมันเย็นเกินไปเราทำให้ร้อนอย่าอากาศเย็นเกินไปนี่ เราต้องการให้มันอุ่นระดับไหนมันก็สามารถจะอุ่นระดับนั้น หรือทำให้เกิดเป็นไฟลุกคืบขับคืบขับอย่างนี้ก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเตโชกสิณสำคัญระวัง ด้วยนักปฏิบัติโดดหน้าตรงหน้าต่างมาลายหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า เวลาภาวนาไปเพ่งภาพกสิณ ไอ้เตโชกสิณก็เป็นไฟกองใหญ่ลุกคืบล้อมตัวเข้ามาเลยเข้าใจว่า ไฟติดบ้านเลยโดดหน้าต่างไป สำหรับทำเตโชกสิณนี้ต้องระมัดระวัง ต้องไว้ใจได้เสมอว่าไฟจะไม่ไหม้อะไร เตโชกสิณนี้ท่านได้แล้วเป็นปัจจัยให้ได้ทิพยคุยาน ถ้าทำเตโชกสิณนี้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจท่านได้ถึงอุปจารสมาธิ มันก็เป็นทิพยคุยาน สำหรับวายโยกสิณนี้ทำสภาพให้เบา ของหนักทำให้เบาได้ ตลอดจนกระทั่งทำตัวให้เบาลอยไปในอากาศที่เราเรียกว่าเหาะ อันนี้เป็นเรื่องของอธิษฐานเป็นเรื่องของอภิญญาหก สำหรับโลหิตกสิณสีแดง โลหิตกสิณสีแดงนี่ถ้าสีอื่นมีอยู่เราไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นต้องการให้เป็นสีแดงก็ใช้โลหิตกสิณ สำหรับปิตกกสิณเป็นกสิณสีเหลือง สมมติว่าเราอยากจะให้ดินเป็นทองคำ ก็อธิษฐานว่าขอดินนี้จงเป็นทองคำดินมันก็เป็นทองคำเป็นสีเหลือง จะให้เป็นเหลืองแบบไหนก็ได้ตามใจชอบ สำหรับนีลกสิณเป็นกสิณสีเขียว คือทำสถานที่วัตถุให้เป็นสีเขียวก็ได้เป็นสีดำก็ได้ที่มันสว่างมากเกินไปทำให้มันมืดเสียก็ได้ อย่างนี้ที่ท่านเรียกว่าท่านใช้อำนาจจิต กำบังกายคือใช้กสิณอันนี้ โอทาตกสิณเป็นกสิณสีขาว เราสามารถจะทำอาการอย่างใดอย่างหนึ่งสีอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อสีอื่นอยู่แล้วให้เป็นสีขาว คนดำให้ทำเป็นคนขาว ของแดงของเขียวให้เป็นของขาวอย่างนี้ทำได้ สำหรับอากาศกสิณอากาศกสิณนี่แปลว่าช่องว่าง อากาศกสิณนี่อานุภาพของอากาศกสิณ อย่าลืมนะอากาศกสิณก็ดีเตโชกสิณก็ดีอาโลกสิณก็ดี เป็นพื้นฐานของทิพยจักขุญาณสามอย่างเนี่ย แต่ที่ตรงจริงๆก็คืออาโลกสิณ สำหรับอากาศกสิณนี่อธิษฐานทุกอย่างให้เป็นสภาพของอากาศให้ว่าง อย่างของที่เขาใส่ไว้ในหีบในห่อในตู้ ในเซฟในของที่มีบ่งบัง หรือว่าของที่อยู่ใต้พื้นแผ่นดิน ถ้าเราต้องการจะรู้แล้วก็ใช้อากาศกสิณ อธิษฐานจิตว่าสิ่งที่ปิดบังสิ่งเหล่านั้นอยู่จงว่างไป ขอสภาวะอย่างนั้นจงปรากฏ อย่างสมมติเราอยากจะดูน้ำมันใต้แผ่นดินว่าประเทศไทยมันมีน้ำมันไหม เรานั่งอยู่ตรงนี้เราไม่ต้องเดินไปทั่วประเทศหรอก เราจะดูทั่วโลกมันก็ดูได้เอาแค่ตรงนี้ ว่าขอปฐวีกสิณของแผ่นดินก็ดี เด้อสิ่งที่บังก็ดีจงว่างไปเสีย ภาพน้ำมันจงปรากฏ เพียงแค่ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันมีน้ำมัน ในพื้นของประเทศไทยไหมหรือว่าส่วนใดของโลกมีมากมีน้อย ถ้าต้องการจะดูทองจะดูแร่ก็ได้แต่ระวังให้ดีนะ อย่าให้ใจมันเกิดความโลภขึ้นมาถ้าใจเกิดความโลภขึ้นมาเมื่อไรมันก็ไม่เห็นเมื่อนั้น สำหรับอาโลกสิณแสงสว่างก็มีสภาพเหมือนอากาศกสิณ อาโลกสิณนี่ก็ทำให้สว่างสิ่งที่มันมืดคือของที่มันปิดมันบังอยู่ก็แสดงมันมืด เมื่อเราใช้อาโลกสิณเข้าไปกำหนดรู้ของภายในที่เขาปิดบังไว้ แล้วก็สามารถเห็นได้คือมันสว่างเข้าไป รวมความว่ากสิณทั้ง10ประการ สำหรับวันนี้มันก็จะหมดเวลาอยู่แล้ว ผมก็ขออธิบายย่อๆมาเพียงเท่านี้ แต่ถ้าหากว่าถ้าจะใช้ได้ปัญญาก็ไปดูที่อธิบายไว้แล้ว เพื่อความจำจริงๆเพราะว่ามันไม่จำเป็น อย่ามัวไปนั่งเล่นในปัญญาสมาบัติ ไม่ได้เกิดประโยชน์ แล้วจะไปเล่นวิชาสามมันก็แค่นั้นแหละ แต่ทำเพื่อทรงจิตสมาธิอันนี้ดี มุ่งเอาเป็นอรหันต์กันเลยดีกว่า เพราะการทำกสิณอย่างใดอย่างหนึ่ง และก็ใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณเข้าไปควบ อย่างนี้ท่านเป็นอรหันต์ไม่ข้ามวันกันนะ แต่ว่าถ้าวิสัยเดิมยังอ่อนอยู่ ถ้าได้กสิณกองใดกองหนึ่งถึงฌานสี่ ถ้าเอาจริงเอาจังกันถ้าบารมีอ่อนคำว่าบารมีอ่อนนี่กำลังใจอ่อน จะได้เป็นอรหันต์ภายใน7 ปี ถ้าบารมีอย่างกลางคือกำลังใจอย่างกลางจะเป็นอรหันต์ภายใน7 เดือน ถ้ามีความเข้มแข็งในกำลังจิตจริงๆจะเป็นอรหันต์ภายใน7 วัน ก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรหนักใจเอาละท่านทั้งหลาย มองดูเวลาหมดแล้วผมขอสรุปเพียงเท่านี้ สำหรับเรื่องกสิณนี่ยังไม่จบ เพราะทำกสิณกองใดกองหนึ่งต้องเป็นอรหันต์ได้ ผมจะนำอาการอย่างนั้นอธิบายให้ท่านฟังในวันหน้าสำหรับวันนี้ก็หมดแล้ว ขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณา ตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี